นี่เดี๋ยวแม่ค้าส่องเนื้อหยกให้ลูกค้ารับชมนะคะ นี่ วงนี้เนี่ยเนื้อหยกนะคะ จะเป็นสีวุ้นๆเทียนๆนะลูกค้านี่เลยนะ จะเป็นสีวุ้นๆเทียนๆนะคะ สีขาวเลยนะคะ มีความอมเขียวนิดๆเนาะลูกค้าวงนี้นะคะ ไซส์นิ้วหรือว่าไซส์แหวนเนี่ยจะอยู่ที่ไซส์59นะคะ วงนี้จะเป็นทรงปอกงาช้างหรือว่าทรงป้องไผ่นั่นเองนะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ลูกค้า สีขาวนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของความมีโชค โชคดี รับโชคลาภนะคะ วงนี้นะคะ ความมีโชค โชคดี รับโชคลาภเนาะ วงนี้เนี่ยไซส์นิ้วนะคะ อยู่ในไซส์นิ้ว 59 นะคะ จะอยู่ในตะกร้าที่ 2 หมายเลขการสั่งซื้อหมายเลข 2 นะคะ ตะกร้าที่ 2 หมายเลข 2 พารา 250 วงนี้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ 230 คนดูนะคะ สนใจแบบไหนอยากได้แบบไหนสีดำไซส์ 64 มี